สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทางเพจ Facebook ด้วยครับ
แก้ว
แจ๋ว นี่ครับล้างกันแบบนี้เลยครับอาจารย์อ๊อด เอาแบบว่าให้มันสะอาดไปเลยครับ <laughs> นี่ครับข้อดีของ Mark II นะครับ คือล้าง ไฟฟ้าจะไม่ค่อยมีนะครับ จะไม่เยอะนะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าครับ ส่วนถ้าเป็น Mark V นี่ถ้าล้างฉีดข้างในแบบนี้นี่โอ้ย
จับดูสิช็อตไหม
ตายไหม
ไม่มีไฟฟ้าจับดูดิ จับดูขั้วบอกดิ
โอ้ไม่ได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 ้ ถ้าเป็น Mark V นี่ถ้าฉีดข้างในนี่
เรียบร้อย
รับรองสตาร์ทไม่ติดแน่
นะครับ
ครับนี่แหละครับ ครับ สวยไหม สวยยัง
สวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว นี่ครับพอล้างไปก็นี่ครับสะอาดเอี่ยมอ่อง
ดูใหม่เนาะ
เอี่ยมอ่องอรไทยครับ โอ้แบตใหม่เลยเปล่า
แบตเอา มาใส่
ฮะ
เอามาใส่ ของรถ
เอาคันไหนมาใส่
สองคันอ่ะ ดีแม็กกับรถจานอต
เอาแล้วจะเอาแบตที่ไหนใส่ให้เขา
มันไม่มีไฟ
อ๋อ นึกว่าได้แบตใหม่ <laughs> เสียหน้าอุตส่าห์ดีใจ <laughs>
ต้องเอาเขายังไปหยิบตัวนั้นอันหนึ่งตัวนี้อันหนึ่งมาให้เลย
จอดทิ้งไว้กลางป่านะครับท่านใดที่ได้ดูคลิปนะครับวันที่ผมไปดูวันแรก
กลางทุ่งนากลางคลอง
จารย์อ๊อดไปเห็นนี่น้ำตาเกือบตกในครับ <laughs> ไปเห็นเมียเก่า โอ้ทำไม ยับแท้อาจารย์อ๊อดบอกทำไมยับแท้
ใช่คนมีตัวเดียวมันก็ไก่
ปั๊มนี้จะเป็นปั๊มเดิมๆนะครับ เก่าญี่ปุ่นนะ เริ่มเงาแล้วครับเริ่มเงาแล้ว อันนี้ล้าง อะไรบ้างนี่น้ำยาไหมหมอตาล
น้ำยา
ใช้น้ำยาใช่ไหม โอ้เริ่มเงาแล้ว นี่ครับ ใกล้จะได้เวลาเดินทางแล้ว
พวกเขาตัวเมียมันคงหากินทาง
400 กว่าโลนะครับนี่จากนี้ไปชัยนาทนะครับ
ที่วัดน้ำมัน ไปกรุงเทพบอก
ซ้ำกันก็ไปกรุงเทพนะพ่อเนาะ400 โล โอ้มีทะเบียนด้วยครับ นี่ครับเลขออกตรงนี้หรือเปล่านี่
หวยเลย 71
นี่ครับน่าจะ ออกตัวนี้หรือเปล่านี่ <laughs> เลขสวยด้วยครับนี่37
ไม่น่าเออหวยนะอันเยอะจัด
<laughs> นี่เป็นเลขชอบผมเลยนะครับนี่31หน้าหลังนี่ ว่าทะเบียน6ล้อผม7031เนี่ยมีเหมือนกันเลย
ทุ่มหมดตัวเลย
ทุ่มหมดตัวเลยวะ
ขายบ้านด้วย
มีนาขายนาใช่ไหม <laughs> ว่าอาจารย์อ๊อดลงทุนมากครับนี่ เกือบขาดแล้วเกือบขาดแล้วพี่น้อง <laughs>
อยู่กับเขากับมันมาเด้อ
มัน
จะไปทะเลทลายหมองอื่นอีกเด้อ
<laughs> ไปแน่แหละ
จะไปทะเลทลายที่อื่นอีกเด้อ
เขาบอกดูกลับมาอยู่แถวนี้คืน
นี่
เลี้ยงไว้กัดราคาก็ขาย บ้าน
โซนทางนี้น้ำประปาไม่ค่อยแรงนะครับ ไม่เหมือนโซนทางบ้านผมข้างล่างนะ
เดินซื้อเยอะ ก็ฆ่าหลายคน พวกเชือดเขาก็เชือดตัวไหน ที่เหลือราคาถูกเขาก็เอาไปเชือด
เสร็จยัง เสร็จยัง ถูเสร็จยัง เสร็จแล้ว แท็กไม่ถูให้มันนั่นหรอ
ถอดทิ้งก่อน
<laughs>
ยังไง พวกลูกอ่อนพวกนั่นมาหมด คนเขามา ปลาปก เราก็มี เราก็ไม่มาเลย
โอ้เสียดายนะครับ เสียดายงานที่วัฒนานครนะครับ ไม่ได้ไปกับเพื่อน เพราะว่าดูในคลิปนี่โอ้ มีสาวๆมาเสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟเบียร์ครับ เมื่อคืนนี่เสี่ยอ้วนดัมปิ้งนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับ <laughs> กลัวอย่างเดียวครับ กลัวเกม <laughs> กลับมาบ้านนี่ ดินด่วนนี่ด้วนแน่ อาจารย์นนท์บอกเสียดายมากครับคันนี้ บอกเสียตินไม่อยากขายนะครับอาจารย์อ๊อด ทำไงได้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ